โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้ก็พิโร่ Oogie นะผม แพทล่าสุดแต่ Oogie เขาไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรแค่ว่าผมจะมาเล่นเพราะว่า ไอเทมที่เขาออกอะที่ Oogie มันออกอะมันดีกว่าเดิม กิมอเนี่ย มันกดแล้วมันคือมันมีดูดเลือดเวทด้วยอันนี้คือดูดที่รู้ๆกันคือดูดอยู่แล้วแต่อันนี้มันดูดหนักกว่าเก่าด้วยแล้วก็กดใช้คือมันจะเหมือนเป็น BKB อะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ลบทุกอย่างอะวิหนึ่งอะ หนังสือข้างหนังสือข้าง มานากูไม่มีอะวัน เดี๋ยวก่อน
เอาไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวกูสั่งมานา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มากับสมองเลยเนี่ย ก็คือมีแค่ที่ผมจะมาเล่นก็คือจะมาเล่นกับกิมมอนั่นแหละ จริงๆแมทเมดก็ได้นะแมทเมดเดี๋ยวก็ต้องออกอยู่ดีแมทเมดก็ถูกลง 3,200 เอง
อ้าวนิ่มนิ่มนิ่มนน
กูใช้ได้แค่หลุมเดียวนะ หมดละ มึงต้องตีไปเลยอ่ะเอ้ย3 วิมี skill ได้อยู่มั้ง ทีเดียวเองมันวิ่งไวเออได้อยู่ มันจะแลกกับมึงกลับไป
เราจะ
ทีเดียวไอ้สันนี่มีรองเท้าอ่ะ
ตีนะเอาอีกที่เข้าคลิป
กูไม่มี skill ด้วยปาขวานได้ไหม พอละ ไม่โดน
ไม่ตายหรอก โดนแต่ไม่ตาย
เลือดหน่อยถ้าโดนยังไงก็ตาย แต่มันน่าจะไปแล้วอ่ะ
ไม่วิ่งตรงไปข้างหลัง
เออ
ศัตรูหายไป
นี่ผมทำไปรีมานามาก่อนเลยเพื่อนจังหวะนี้ Oogie มันต้องเน้นอะไรวะเน้นหลุมเหรอ นิมไปว่าบอล
ไม่รู้ไง
กูขอตีเอามานาก่อน
กลาง
เกฟอยู่นี่
ระวัง
มันมีรองเท้าไง กูไม่มีกูทำรีมานามาก่อน ผมน่าจะเล่นเป็นบาเลีย แล้วก็กิมมอเลย กิมมอแมนเมดถ้าได้ตึงก็ BKB ถ้าจะมานำเสนอกิมมอนะเกมนี้
ศัตรูหายไป
เกมมา คีปเป็นร้อยบอล ตัดไว้ให้แล้ว กูต้องมีรองเท้าก่อนไหม เขาก็หิวเหมือนกันวะ จะได้รองเท้าแล้ว ถ้าเข้าไปซื้อน่าจะไม่ได้เหมือนกันผมสั่งมาดีกว่างั้นนะ กู6นะบอลรอรองเท้ากูมาส่งก่อน
กูไม่ดึงนะ
ฮะ
ยังไม่ดึง
เข้าปะทะตรงนี้
กูไปหลุมหนึ่งก่อน มาพร้อมแล้ว2กูยังไม่ได้อัพนะ มันหวานหรือเปล่าวะ อ่ะไม่เดินด้วยเฮีย
Three kills already? Boom goes the dynamite.
ศัตรูหายไป
จริงต้องเล่นบัตรชลิตด้วยนะเอาแม่งทั้งบัตรชลิตทั้งรีมานาเลย Oogie เป็นตัวที่ใช้มานาเยอะพอๆกับพวกพาราแลกด็อกเตอร์นั่นแต่เขามีอันติที่เอามาแลกคืนกลับมาได้นะ แต่ก็ยังเอาจริงก็แพ้เมดเบนได้อยู่แหละ
ก็จน มันยิ่งใช้มันเด้งเยอะก็จริงอะแต่มันใช้เยอะ
มันใช้เยอะหลุมหนึ่งแม่งคูณเรื่อยๆอ่ะ หลุมผมเต็มละ
Your building is taking damage.
วาร์ปบน เล่นบอล เยอะไปปะวะ โอ้เกมนี้มีพ่อด้วยเหรอวะ อุ้ยโดนตัน
อันติ
กด R อยู่ไอสัตว์ อ๋อมีเกา โดนซูมปะ ได้อยู่แต่โดนซูมเมื่อกี้ไงก็ไม่รอด
กูมานาหมดอะก็เลยกดตีไม่ได้
กี้โดนใบปะวะ น่าจะโดนเกาใบหรือเปล่าไม่รู้ กูกลับเลนนะบอล
อ่ะ
ว่าไม่มีวิ่งครับผม
Your building is taking damage.
เก็บดึงคีย์ป่าวะน่ะ ผมต้องการคีย์ก่อนเพื่อน ป้อมแหกสแลกขาดหมด หวาดไว้ตรงนี้แล้วกันกันสเกลด้วย นี่ไง จริงๆด้วยปักปุ๊บเจอปั๊บ
กด double เหรอ
เปล่าตัวมันไอ้นี่ อ้าวแล้วคีไปตีทำเหี้ยเลย ว้ามีอยู่นะ เดี๋ยวว่ากัน
มีเลย
เดี๋ยวจะอัพ 2มาละ
Your building is taking damage.
อะไรวะนะกดวินวอล์กจะไปฆ่าเขาไม่ใช่เหรอ
กลางมันจะเล่นกันละ แฮมเมอร์ฟาร์มป่าหรือวะ
เมื่อกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวไปนอนสวนวะ เกาอยู่นะบอล
เอออยู่ เต้นโดนเนี่ย
อยู่ตรงมึงนั่นน่ะ
ระวังตรงนี้
ตายตายมึงก็น่าจะไม่รอดวะ
Three kills already?
รอดวะ
Gets the double. Your building is taking damage.
เรวินอร์เดินมา
เอาแม่ง
กันในวันนึงกูซื้อกันเว่ก่อน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มายืนสู้เลยอ้าวไม่มา
มาปะโอเคไม่มา ทำบาเรียก่อนแล้วก็กิมมอ เนี่ยผมมาคิด2ชิ้นนี้แหละ เก้าเอากู
Your building is taking damage.
ไม่รอดอยู่แล้วอะ เชื่อมันจู้กลัวบอล
That's four.
เออสวย ออกไปไม่ได้วะ หลุมไม่มีหลุมไม่มี
ศัตรูหายไป
นักลงไหม
เคียนหนึ่งไม่มี
เราคิวให้
คิวเลยคิวเลยมันจะตายอ่ะ
มันคิวไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งสตันกู
กลับบ้านก่อน เมื่อกี้กาตีคลิปเผื่อแม่งเด้งพอไม่พออยู่ดี <laughs> วาฟ้าจะหมดแล้ววาฟ้าที่กูปักไว้นะ20 วิ
ระวัง
เอาได้ ก่อนมันออกระยะ เชื่อได้อยู่ได้อยู่ บาเลียจ๋า เอ้ยมันเปลี่ยนใหม่เหรอบาเลีย
The Hellborn takes down a Legion tower.
เออบาเรียเปลี่ยนใหม่
ถูกกว่าเดิมปะเนี่ย
ราคาเท่าเดิม ดูกระดาษดิ
หรอแล้วทำไมมันเปลี่ยนชิ้นนี้
ไอ้กระดาษตอนแรกมัน1,500
1,200กระดาษ1,100ไม่ใช่เหรอวะกูก็ไม่รู้อะแต่มันเปลี่ยนชิ้นกลางอะ ไม่โดน คิวหนึ่ง Oogie นี่ก็ไม่ได้ใช้ง่ายๆนะมันต้องกะดักหน้า ตัววิ่งเร็วๆหน่อยก็จุกได้อะ
นะสนับบอกแล้ว
The Legion takes down a Hellborn tower. Building is taking damage.
เคสมันทำอะไรมัน
ได้ไอ้นี่ละ
The Hellborn takes down a Legion tower.
บาเรีย
มาทางนี้หน่อย
กูเก็บของกูแป๊บนึง กำลังไป นี่โดนสเกล
เฮ้ยสเกล
โดนทำอะไรได้วะ น่าจะดูอยู่ กูของมาส่งก็ไม่ได้มีวาดด้วยตังค์ไม่พอเหลือ50
เดินใช้กัน อันนี้ไม่มี
ตอนนี้ไม่มี กูมีบาเรียอยู่อะ แต่กูคงทนไม่ไหวเหมือนกันแล้วมั้งโดนใบ้ก็เหงา
กูมีติ
กูเอาคีย์บอกก่อน มึงก็ระวังโดนสเกลใบ้เฮียมันจะมีอันตีแล้วมันจะไม่มีอะไรขัด
เออรู้กูรอมันใบมึงก่อนไงว่าไป
ก็ต้องรอมันใบ้กู
Double damage.
โดนตันละ
เอามานี่ไอ้เหี้ยมึงเดินไปเกินอ่ะ
กูก็ต้องวิ่งไงงั้น กูจะแลกกับไอ้นั่นไปไง
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มา
ถอยดิกี่ตัว สี่ ไม่ต่อใช่ไหม กูว่าเก้าเดินดูนี่ไงจริงด้วย ตายไปวะนั่นน่ะ
ไม่ตายสักตัวไอ้เหี้ย ถอยไปสิ โอ้โห ยังไงก็ตายเหี้ย damage
ตัวขัดมันเยอะว่ะเดี๋ยวต้องทำ BKB ว่ะ อ้าวกูมีนินจาด้วยนี่ว่ะ กิมมอกิมมอกิมมอ กิมมอดูดเลือดเวทกับความเสียหายที่ไม่ใช่ดอทนะมันไม่ใช่เวทต่อเนื่องนั่นเอง เหมือนพาราแลกอะไรเงี้ย กับ Oogie เลยมีประโยชน์นะ
Regeneration.
เวทเผาอะ
เวทมันไม่มีผลกับเวทเผา ม็อกไม่ติดแล้ว ไม่ติดดาบแสงแล้วม็อก เดินโซนนี้อะ แต่กูก็อยากฟาร์มแล้วเนี่ย แต่เหมือนทีมมันแม่งแต่ทีมมันบวกได้เปรียบ
กูไม่เคยทีมเห็นทีมเราครบเลย
ครบยังไงเราไม่ใช่ตัวไฟเลยนินจาก็โยก แฮมเมอร์ก็ฟาร์ม วอลคารี่ก็ carry carry หมดเลยนี่หว่า กูยังแบบชนได้แต่มันก็ต้องมีของว่า Oogie เนี่ย จะโดนตัดเลือดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ว่าทั้งบนเห็นไหมนะอัมเบลเลอร์เลย ปอนรับขวากูเปล่า ถ้าเล่นก็เล่นให้ตาย นี่กูเล่นหลัง
ตกที่อะไร
กูโดนแล้ววะ
เฮียเก็บตัน
โอ้โห ได้อยู่แต่ก็ตายอยู่ดิ
เฮียดาวดาว
บิงหมดแล้วนะบิง2 ตัว
แล้วมันกระตุกเฮียอะไรมันกระตุกไหม
ไม่กระตุกละ ความไหนวะเดี๋ยวนอนอยู่ล่างนี่มันนอนไล่นินจาเฮ้ย เรียบร้อย โอ้ยสวยบอลกูลังมาเล่นกันในแหลกๆนี่แหละไอ้เหี้ย มีใครตามปะ
ตามอยู่
หลุมโดนหมดแต่กูโดนตัน
จะซื้อเกิด ไปไหนแล้วพ่อ
โอ้อย่างแหลกนินจาซื้อเกิดเหรอ
Already? Gets the double.
นินจาซื้อเกิดเลยเหรอหรือมันไม่ตายวะ
เออ ซื้อ
อ๋อ กูต้องติดดันไว้ตลอดเลยปะเนี่ย โอ้เกาจะเกาะว่ะ
พายุดีกว่าจังหวะนี้เฮ้ยพายุเปลี่ยนไอเทมใหม่เหรอวะ
ใช่วันนั้นก็คุยกับกูอยู่ไม่ใช่เหรอ ว่าพายุเป็นใหม่มึงพูดกับพี่โนอยู่นี่
กูรู้แต่ไม่มีไอ้ 300นั่น
แหลกไหมครับ
แหลก
แหลกดิ
เป็นเหมือนกันหมดแหละ เอ้ยวาร์ปไปบนหรือเปล่าไม่รู้นะนินจาระวัง นั่นไง
โดนตลอดเลย
พูดปุ๊บโดนปั๊บ แฮมหน้าแฮมเมอร์เล่นบิง นี่ก็แหลกจังเลย แฮมเมอร์อันติมาแล้วครับจังหวะนี้ เกาเดินทางนี้บอล
The Legion takes down a Hellborn tower.
กี้มาเดินตรงกลางอ่ะ
Your building is taking damage.
กูเปิดดับไปแล้วนะ กลับไปกันดีกว่าปะ โดนเกาฉอบเอาวะเนี่ย มันอันนี้มีกระถาฟ้านี่หว่าตายแล้ว แล้วก็แหลกกันทั้งเซิร์ฟนี่แหละไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะหาย
เมื่อไหร่จะแก้
แก้ไม่ได้บ้านเราอะ
น่าโดนเลยมานอน
อัพแพดรอบเดียวก็จบอ่ะ
เฮ้ยโดน 5 วิโดน5 วิอะ ไม่ทันแล้วมั้งไอ้เหี้ย
นี่อยู่นี่เฮีย
กูลังไปทางนั้น ตอนเจอ เดี๋ยวนอนมีบิงนะ
โอ
แล้วมีตัวเกี่ยวนี่หว่า
้ย
มีแฮมเมอร์แต่แฮมเมอร์ไม่ได้ทำบิง ปิงกูขึ้น100ไอ้สัตว์ ก็อินสักรอบมันจะหายไปวะ
ไม่หายเข้าไม่ได้ด้วย
เหรอ ตอนนี้กูนิ่งแล้วกำลังนิ่งแล้วเอาไม้แล้วมันเป็นช่วงๆ นี่นินจามีจะวกมาของกูด้วยปะ วาร์ปไม่ได้ว่ะจะกลับไปกลาง
โหกระตุกรัวๆเลยเนี่ย
จริงกูจะลองออก แล้วอินดูนะ เอ้ยเพื่อนมามีวาดแล้วเนี่ย เล่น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 เลยเล่นให้สุด
That's four.
โดน
Ultimate Aider.
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
โจมตี
เออได้อยู่สัตว์แล้วยังแหลก
Gets the double. Hat trick coming out time and time again.
ได้กี่มอละ ต้องเล่น แมทเมดด้วยเหรอ ก่อนน้ำแข็งอะไรเงี้ย เรวนอร์กับสเกล
นี่ก็ฟ้า กลาง
ยังวาร์ปไม่ได้แต่วิ่งไปได้20วิวาร์ปกูอะ กูว่ามันมาหาแฮมเมอร์เว้ย
โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง
อ๋อกูแล้วกูต้องทำอะไรต้องทำ BKB
ก็ใช่ไงถึงบอกนะ
กูลืมเลยเนี่ยกูทำ BKB ชิ้นต่อไป10วิวาร์ปได้นะ จากูแหลกอย่างงี้พิวไม่ออกหรอไอสัตว์ วาร์ปได้แล้ว ดันกลางสักชุดดีไหมเนี่ย กลัวแม่งมาจับกูอะเอ้ยนี่มีไอ
ระวัง
ไอปะฟ้าฟ้า
<coughs> ไม่ใช่
มาเอากูเลยปะวะเนี่ย
Your building is taking damage.
กูกลับมาละ
อ่ะวาดโอเค
The Hellborn takes down a Legion tower.
กูรู้ละ
เก็บจอเวท แหลกเหมือนกัน
Your building is taking damage.
ฝั่งมันไม่มีใครแหลกบ้างหรอวะไอ้เหี้ย
เออ
The Hellborn takes down a Legion tower.
<laughs> ออกเข้าใหม่กูก็ไม่ให้ ไม่แหลกก็เหี้ยแล้ว เอาเดี๋ยวมาสงครามแหลกวะ เฮ้ยเกาเกาเกา มันคงไม่วิ่งหางนี้หรอกมั้งเนี่ย อ้าววิ่งไอ้เหี้ยโดนใบ กดบาเรียทัน
ระวัง
นิมมา
Three kills already?
บอลโดน สวย เอ้ยตัวจริงนี่ว่ะ ผมยังไม่ได้ใช้กิมหมออ่ะเพื่อนลืมมันกดไอ้นี่ได้ลบได้นี่ว่ะ แต่จังหวะเมื่อกี้แหลกคือแบบ ไม่รู้กดแล้วบ้างอ่ะ พยายามกด skill ก่อนเลยเมื่อกี้ อย่ายืนติดกูนะบอลเดี๋ยวโดนเลวินอร์คู่
กูเงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ ความคิดเต็มหัวหมดแล้วอยากด่าชิบหายเลย
ด่าใคร
ไม่รู้ว่าด่าไปทั่วกูบอกเลย
เฮียมึงด่าไปทั่วมึงบ้าปะ
ไอสัตว์แหลกขี้อะไรพวก
ก็แหลกก็แหลกกันหมดกูก็แหลก มึงไม่ได้แหลกคนเดียว
คุณนี่ไอ้เหี้ย
จะได้ BKB แล้ว มันวาร์ปลงวะ โอเคสวย
That's four.
ขึ้นได้ปะเนี่ ย
Time and time again.
ตีตีตีไปเลยตีไปเลยตี อย่าไปทำจ่าโดน damage นะ
เฮ้ยเกา
เจาะอย่างแรง
ไม่ได้ว่ะบอล ว่ามันเข้าต่อแน่เลย กลับนะกลับนะกูกลับแล้วนะ จะไปเอา BKB แล้วนินจามันดันบนนะได้บนปะวะถ้าได้อยู่ก็เกือบได้แล้ว นี่มันลองออกเข้าไหม กูทดลองแล้วไม่ได้
The Legion takes down a Hellborn tower.
ไม่ใช่เราเล่นจบเกมนี้ปุ๊บเกมไม่มีใครเล่นได้เลยนะบอล อาจจะโพสในกลุ่มปุ๊บฮอนเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
มีส่วนปะ เฮ้ยบิง มึงวอล์กอ่ะอ๋อ กูนึกว่ายืนทำอะไร แล้วมันกดทับกับ BKB ได้ปะวะ
อะไร
ไอ้กิมมอเนี่ยยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
ไม่น่าได้
ได้ละ BKB กดแล้วคูลดาวน์กี่วิโอ้โห5-6 วิแม่งจะกดเล่นๆหน่อยไม่ได้อีก ตาออกกลาง ก็คือกดกิมมอก่อนแล้วค่อยกด BKB อาจจะต้องงั้นเพื่อนกดล้างสตัน ตกใจ เก้าเดินวะ เก้า BKB ไว้บอล มาบ้ามาบ้าเราวอล์กอยู่เนี่ย
จับนิ่มก่อนก็ได้
A freaking machine!
สวยมันไม่เข้าต่อวะกูยังไม่ทันได้กดเอ้ยเนี่ย ที่นี่อยากตีให้ได้
มันตีไว้ก่อนนะเนี่ยเอาดิ
เดี๋ยวจะตีมากๆ
สเกลแม่งไล่ตาม
มีบาเรียอยู่
The Legion takes down a Hellborn tower!
สรุปไม่ใช่จบนะ BKB ก็ไม่ได้กดกิมมอก็ไม่ได้ใช้เนี่ย วันนี้มีจังหวะผมกดนะเพื่อนเดี๋ยวลองให้มันสตันผมจะลองกดดูมันจะลบยังไง ไม่ตันกูวะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปให้มัน
ระวัง
เออวะลบเลย คือเหมาะกับเวทบูบูอ่ะ โอ้โหหน้าแหก เหมาะพวกตัวเวทบูบูอย่าง Oogie อะไรเงี้ยแต่ผ่ามพารามันออกมันก็ออกได้นะแต่แค่ว่ามันไม่ได้ดูด
The Legion takes down a Hellborn tower!
เลือดเวอร์อะเลวินอยอยู่นี่นะบอล
ระวัง
เลวินอยอยู่ซ้าย แต่เอามากดลบได้แบบเป็นเวทเป็นแบบอินบูบูอย่างเงี้ย แต่กับ Oogie ผมว่า work สุดละ มีพายุกูด้วย
A Hellborn barracks gets destroyed.
สุกเว้ย
กูก็ตุกโดน5 วิป่ะวะโดน5 วิไม่โดน รอซ้อนนินจา
แม่งแหลกชิบหาย
จบนี่ปุ๊บฮอนเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยนิมเดินนิมเดินนิมเดินโอ้ตันคู่นะเมื่อกี้นี่เอาแม่ง เต็มกระบาลไป
กระสุนพระราชทาน
เจาะเวทใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ฮะกระสุนพระราชทาน
It's a massacre!
เอาป้อมบน
มึงรู้พี่นุโดนไอ้นี่ไหม
โดนก็กูเห็นแล้วมีเมนแล้ว
กระสุนพระราชทาน
เห็นมีเมนอยู่สลิมเจอพลัง FC ด่าไปแล้วเหม็นกินสลิมไอ้เหี้ยนั่นลบโค้ด
The Legion takes down a Hellborn tower!
นะ กดไปคีบีไม่ทัน
ไม่ต้องกด
เรเวนอร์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 อยู่นี่ เรเวนอร์มันทำอะไรวะอ๋อ มึงวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
Six, three.
กูไปบีไปแล้วนะ
เอาบนเอาบน
A Hellborn barracks gets destroyed.
บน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 
เออนินจาสว่ามาเดี๋ยวก็ล่วงออก ผมมองว่าดีนะมันกิมมอ มีทั้งดูดเลือดแล้วก็ลบบัฟได้ด้วย แต่ได้แค่วิเดียว ก็คือไว้กดลบเลยแค่นั้นแหละอารมณ์เหมือนแมทเมดเมื่อก่อน แค่แมทเมดตอนนี้มันในนี่ไง โดนปรับลงแต่ราคามันก็สมราคา แค่ 3,000 เอง
The Legion takes down a Hellborn tower!
นิม อันติลง
ไม่มีกิมมอ ปอนโดนใบ
Unstoppable! Time and time again! Absolute dominance! Gets the double! Time and time again!
ลบดิลบ
โอ้ยแหลกชิบหาย
วิ่งวิ่ง ไอ้สัสเอ้ย ไม่ตาย กูจะล่อในบอลแม่ง จะเอาคองหรือว่าจะขึ้นเลยเอ้ยเนี่ยเกานะ ที่นี่ชอบห้าว
บอกทีนี้ไม่ต้องกด หลงแล้วมึงอะเด็กหลง
เกานี่ห้าว มาจบล่างกันดีกว่า
ไปวิ่งสอดแนมให้เพื่อน
เกาแม่งจ้องจะเอานี่ไง
ไปรีบจบไอ้เหี้ยแหลก
สายสอดแนมแต่สอดแนมไม่เป็น
มีไอวิ่งผ่านวิ่งมาตายงี้กี่รอบแล้วนะมีไอนะ
เจอไอเหี้ย มันก็รู้ว่ากูมีไอ
เพื่อนเอาของมาบอล รอเพื่อนเอาของก่อนงั้นนะ
ไปช่วยมันทีไป
โอ้
ผมไม่มีดาเมจ
จัดเต็มขนาดนั้นกูยืนดูก็พอแล้วนะวิ่งไปถึงพอดีตายเสียเวลาเดินไปด้วย
Kongor goes down!
ตรงนี้มีวาด แฮมเมอร์ถือปะ ตกใจ แฮมเมอร์อันติตีคองเลยเหรอวะเมื่อกี้
เออ
โหดจังวะ
The Legion takes down a Hellborn tower!
เขาอยู่กลาง
อืม
แค่นิมอยู่ไหน
A Hellborn barracks gets destroyed.
ใช่อยู่ไหน มาดิกูลบเล่นแม่งเลยไม่ไอสัตว์เดี๋ยว มันปล่อยเลยวะ
A Hellborn barracks gets destroyed.
ไม่เล่นละ
เดี๋ยวบอกไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่คอนไหนเฮีย
บ้าไม่เล่นแล้วไม่คอนไปอ่ะ ปอนมีเต้นใช่ไหม
นี่เอาไหม
เต้นขอบวงแฮมเมอร์ในบอแรปซดี้จะเต้นให้มีของปะในบอในบอ
ในบอลในบอลเลยในบอลเลย ตันไอ้เหี้ย
Serial killer.
เออแหลกก็แหลกให้สุดไปสัตว์
Gets the double.
อ่ะกูเต็มที่แล้ว
Time and time again.
นั่นแหละตายอยู่อ่ะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แหลกก็แหลกให้สุด
<laughs> ฮอนเกมที่ดีที่สุดใช่ไหม
เออเกมที่ดีที่สุดในโลก กูทำบูทวับไปกด
เอ้ย บูทใหม่กี่บาทปะ
ไม่รู้
ปอนวาร์ปไปดิเดี๋ยวกูตามไป
ซื้อแล้วเหรอ
ซื้อมาละมึงอยู่ไหนนะ
มาไปละ
วิ่ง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 ด้วย
โอ้ยเหี้ยแหลก
อ้าว จบไปบอยอีกรอบปอมเมียนตีปะ
นี่ไป
วิ่งมันตีเลย มันมีเพลงที่อะไรด้วยนะ มันเปลี่ยนเพลงใหม่เหรอ
กูลืมกูมีคาราบายไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ ไปเรียบร้อย โอเคเพื่อนเกมนี้มานี้นะแหลกๆหน่อยนะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวผมค่อยมาแก้มือให้ดูใหม่แล้วกันไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย